ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมร้านตัดผมร้านเสริมสวยทุกท่านนะครับ วันนี้แนะนำท่านผู้ชมมาหาอีกหนึ่งอาชีพที่ร้านสุพลบาร์เบอร์อำเภอบ้านไผ่นั่นก็คือ ลับคมปัตตาเลี่ยนนะครับ นี่ครับเครื่องลับคมปัตตาเลี่ยนยี่ห้อ เอ ชาเพนนะครับ เอ ชาเพนคือเครื่องลับคมปัตตาเลี่ยนที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันเป็นเครื่องลับคมที่ง่าย ๆนะครับทำง่ายง่ายที่สุดนะครับ วันนี้นะครับร้านสุพลบาร์เบอร์นะครับ สามารถที่จะประกอบอาชีพอีกหนึ่งก็คือด้านหน้าจะเป็นร้านลับคมนะครับ อ่าอ่าด้านหน้าจะเป็นป้าย แต่ว่าผมทำด้านหลังนะครับ วันนี้จะเอาเครื่องลับคม เอ ชาเพนส่งนะครับ ส่งพี่โกศลที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ อ่าพี่โกศลสั่งมานะครับ วันนี้ผมจะลองเครื่องลับคมเอชาเพนให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ลับคมแบบง่ายๆ ก่อนลับคมนะครับ ก่อนลับคมจะเปิดให้ท่านผู้ชมชมก่อนนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าเอามานะครับ นะครับอ่านะครับ นี่คือก่อนลับคมนะครับ ดูครับ อ่ามันไม่คมนะครับ แบบนี้แปลว่าไม่คมนะครับ ยังไงก็ไม่คมนะครับ นะครับ สำหรับอุปกรณ์ในการลับคมคือหนึ่งที่จับฟันปัตตาเลี่ยน สองผงลับคมนะครับนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนี่ก็คือแปรงปัดนะครับแปรงปัดปัด ผงลับคมที่เราใช้ไปแล้วสามารถที่จะใช้ได้อีกนะครับ ผมจะนำผงลับคมอันเก่านะครับ ขึ้นมารีใหม่นะครับ นี่ ขึ้นมารีใหม่ สามารถใช้ได้อีกนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ง่าย ๆนะครับ เป็นเครื่องลับคมที่ง่ายที่สุดนะครับ ง่ายที่สุดนะครับ ผมจะไกล่เกลี่ยดูนะครับไกล่เกลี่ยให้มันเสมอกันนะครับ หน้าของผมจะเรียบนะครับ หน้าจะไม่ลายนะครับ หน้าจะเรียบเลยนะครับ ดูครับ อ่าก่อนลับคมกับหลังลับคมนะครับถอดฟันปัตตาเลี่ยนออกมานะครับ ปึ๊บนะครับ เราจะลับคมตัวตัวล่างก่อนนะครับ หรือว่าตัวใหญ่นะครับ เป็นการลับคมที่เร็วนะครับ เราไม่รับนานนะครับ ถ้ารับนานเราจะเราจะทำให้ไอ้ฟันปัตตาเลี่ยนของลูกค้าเราสึกแล้วเขาก็จะไม่ได้มาใช้บริการบ่อยนะครับ นี่ครับก่อนลับคมนะครับ เปิดเครื่องครับ เครื่องนิ่มครับไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียง แล้วก็ตัวเล็กตัวไม่ใหญ่ด้วยนะครับ ลับคมง่ายนะครับ ดูครับดูที่เครื่องนะครับ ดูที่เครื่องนะครับ ผมจะปล่อยนะครับ การจับฟันปัตตาเลี่ยนจับขนาดนี้นะครับ จับขนาดง่าย ๆนะครับ เราพร้อมจะส่งพี่โกศลแล้ว เราไม่รับนานนะครับ เพราะว่าการรับนานๆจะทำให้ อ่าคิ้วคิ้วฟันสึกนะครับ แล้วจะทำให้มัน อ่าไม่ได้ใช้นานๆนะครับ เสร็จแล้วครับได้แล้วนะครับ ได้แล้วก็ปัดนะครับ ปัดปัดนะ ปัดเลยนะครับปัด ได้แล้วก็นะครับหนึ่งชิ้นนะครับของรับคมเราก็จะได้รับ อันนี้เอาลูกค้ามานะครับ เรารับคมราคาไม่แพงแปดสิบบาทนะครับ เนี่ยครั้งละ อันนี้ตัวตัวบนนะครับ ตัวบนนะวิธีการจับนะครับ จับแบบเดียวกันนะครับ ให้มันเลยตรงขอบมานิดนึงนะครับเอาลุยเลยครับลุยนี่ครับง่ายๆนะครับ อ่าโอเค น่าจะได้แล้วล่ะอีกนิดนึงครับอีกนิดนึง อ่าน่าจะได้แล้วปัดนะครับปัดปัดปัดอ่าโอเคปิดเครื่องเลยครับ เพราะว่าเครื่องนี้เราพร้อมที่จะส่งคุณพี่โกศลจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับสั่งมานะครับ ส่งวันนี้แหละนะครับอ่ะ ประกอบให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับท่านใดที่สนใจนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์นะครับ ทำให้ดูนะครับ หลังลับคมจะคมหรือเปล่าจะหน้าแตกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ผมเล่นโทรศัพท์ไม่เก่งนะครับผมไม่มีการตัดต่อนะครับดูภาพแบบสดๆง่ายๆเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ นวัตกรรมใหม่นะครับด้วยประสบการณ์ยี่สิบปีนะครับอ่านะครับใส่น้ำมันนิดนึงครับยี่ห้อวอนซะด้วยนะครับ ดูครับหลังลับคมจะคมหรือเปล่า หน้าแตกหรือเปล่าหนึ่งสองสามทางซ้ายครับ หวานครับ ตรงกลางครับหวานครับ ตรงขวาครับตรงขวาครับ หวานครับหวานครับเข้าคมมากๆเลยนะครับไม่มีโกหกไม่มีจกตากันนะครับนี่คือเครื่องลับคมเอสชาเพนจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นไวรัสไวลายข้าวคนป่วยตายในโลกโรคโควิดหนึ่งเก้าข่าวน่ากลัวแต่ย่านอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการทำมาหาอยู่หากินนั่นก็คือลับคมปัตตาเลี่ยนถ้าหากท่านนะครับ ไม่รับงานช่างด้านนอกนะครับหรือว่าลูกค้าเราสามารถที่จะลับคมของตัวเองได้อยู่ในร้านของเราขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าชมนะครับขอบคุณครับ